ฮะไปใช้ไปใช้ ไปใช้ ฝุ่นเห็นยายบ่ฝุ่น หืม นั่นนั่นตกได้หัน ตกได้หัน อาเธอ ฮือเลิศหยัง คือหือคือบ่คาบเหรอแม่ลูกอืม อืมป่อนยายจมล่ะ เห็นยายจมบ่ไปไปหายายไป ไปป้าเนี่ยมาทำ เอายัง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อล่มเด้อ นั่นนั่น
บางใหญ่บางไม้ประมาณนี้บ่น่ะไม้นี่ เออเบ็ดนะหัน เบ็ด
เบตตาตัวนี้เห็นวันนี้เบตตา
นี่นะล่มลงละ แล้วคอขึ้นท้องสงอกนะ
งามแล้วน่ะ แต่มันลมมันก็เงี้ยวข้อขึ้น
เกี่ยวไว้บ่เนาะ ได้อยู่แล้ว
จ้างนะคนไอ้ไฮติ๊กมันจะเอาหมู่มา สามสี่
ถ้าเดียวกันแล้ว
จักสิบคนน่ะนะมือเดียวแล้วอยู่ตัวมือละได้สี่ร้อย เอาอยู่บ่ละมือละสี่ร้อยเขาจ้างเท่าใดแล้วตอนนี้
เขาไปกินมาซอยมันซื่อๆเนาะ
ยามนั้นมันก็ไปซอยเขา
มีหมู่ก็ดีกว่าบ่มี
อ๋อ
หมู่บ้านเฮาเป็นแต่อยากมีดอกจะเป็นอะไร อยากให้กัน
เอาไปหาหน่อไม้ซอยยายดูไป ฮะหาหน่อไม้ซอยยาย
อย่าบาได้มันหก แย่แล้วเอามาต้มไว้แกงเลือด
เบิ่งเบิ่งอีป่ามานี่ยาวไป เอามานี่หน่อไม้น่ะป้าหักให้มานี่
อ้าวเข้ามายัง เออ เอา อย่าไปฮักได้อยู่ได้แกะใส่ถุงดู
เอ๊ะก็ใส่ถุงน่ะ นั่นนั่นคายบ่บาดทีนี่ ฮะคายบ่ เจ้า
แหนงมันหลายอยู่ โอ๊ยเธอจักมันยังไม่จะน้ำไหวโอ้ยเหยียบน้ำไหวเดี๋ยวลูกกู เป็นผิดอะไรได้ลูกมา
มาแม่มาแม่ออกมาแม่
โอ้ยเหยียบนะหัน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 เหยียบน้ำไหวเดี๋ยวหันเห็นไหม
โอ้ยตกหลุมแล้วเว้ย เขี่ยออกไปตัว
พอแล้ว
เอามาหยิบมาเอามา
อาตาเนี่ยก็มาตักใส่จังซี่เนาะ
โอ้ยหนอ
เงินเหยียบแล้วบ่หันตุกบังดู
เอาเหยียบมันก็หายตัวยายมันก็เจ็บเออเออของมันละตัว โอ้
ไปใส่ก็ให้ได้ว่าวน้ำแหนมเหนื่อยดิ เบื่อละ
นี่เว้านำเนาะยายก็ด่าเนาะไปใส่ก็ให้เว้านำเนาะ หืม เบิดไปหักเบิดไปหน่อไม้เบิ่งดู
อย่ามาน้ำเด้อพี่ตะวายน้ำมัน
หักเบิดไปอย่าไปน้ำยายอย่าไปน้ำยาย
โอ้ยน่าเถอะ บ่ได้เยี่ยมข้างสีข้างอย่างนะ
หน่อไม้ก็เอาบ่เบิดยายก้อม มันขึ้นเหี่ยวเบิดละ นี่บ่ก่อนนี่
นี่มันก็ขึ้นเหี่ยวไปแล้วสูงไปแล้ว นี่หยัง โอ้ยยกมาเถอะ
อย่าให้กันให้เพิ่นเห็น มานำกันก็ให้กัน
เห็นไหมบ้านนี้มันจะเข้าตานี่เห็นไหม
อย่าให้กันให้เพิ่นเห็น
ฮ้อนเด้เอาเด้